สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลสัตว์เลี้ยงกาเจอร์
ถ่ายให้แม่มนดูว่าฟินฟิน ฟินสมชื่อละ
ดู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 มือดูมือ
ไม่หนีละอ่านี่ครับพี่มนสบายใจได้นะ
อันนี้อันนี้ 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 อืม
เดินเดิน
อืมชอบ
อื ม
นี่ดูดูมือดูมือ
ดูมือนวดแล้วนะนี่ครับ
อันนี้อันนี้
คลิปนี้ก็ถ่ายพี่มนดูให้สบายใจนะครับและ เอฟ ซี ก็จะได้ดูด้วย นี่ดู อันนี้เพิ่งตื่นนอนนะพี่แพท
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ตื่นแล้วก็มาเลยครับ ไม่หนีละอ่าดีดีปรับตัวไวเกินคาด
นะ ใช่ หันมาหน่อยลูก
ฟิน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  โอ้ใครตั้งชื่อให้หนูเนี่ย อยากจะรู้เลยว่าหนูมาอยู่ว่าหนูจะต้องฟินแน่นอน
นั่นลูก
ใครไม่ฟินหนูฟินใช่ไหมลูกหืมใครไม่ฟินหนูฟินใช่ไหม โอ้ยดูดูดูโอ้โห โอ้โหเอาแล้วเว้ย อ่ะมา
อันนี้
เอ้ ย เมื่อกี้ยังพูดกับพี่แพทเลยนะว่าอ้วนนี่จะแซงกะปิแล้วนะ
อืม จำมั่มจำมั่ม
อืม จำมั่มจริงๆนะน้องเออ นี
ต้องเร่ง่ทำน้ำหนักฟินบอก
ฟินบอก อันนี้
ใช่ไหมลูก
แม่มนครับแม่มนครับดูหนูสิครับ ดูหนูสิคะดูหนูสิคะ แก๊งพี่ๆอะลงไปนอนเอ้ยขึ้นไปนอนข้างบนหมดแล้วแต่ฟินฟินเพิ่งตื่น
อืม
เมื่อเช้าพี่แพทเล่าสิยังไงมาขอกินข้าว
อ๋อ เอาซุปให้มะลิกินอยู่แล้วมันนั่งแอลแอลอยู่ข้างหลัง
อ่า แอล แอล เลยใช่ไหม
แอลแอลอยู่นั่นน่ะ
แอล เลย
แล้วก็กินคนเดียวทั้งซองเลยหมดเลย
ใช่ไหมมาร้องขอกินข้าวแล้วนะ ซีกันเบอร์ไหนอะถึงจะขอร้องกินข้าวได้เนี่ย ดูโอ้โห ปอนชอบหางเขาที่สุดเลยนะครับ
หางสวย
หางสวยนะดูสิ
ชอบบั้นท้ายเนี่ยบั้นท้ายเนี่ย
แล้วนิ่มตัวนุ่มนิ่มเลยอ่ะ
เหมือนตุ๊กตา
เนี่ย
เหมือนตุ๊กตา อันนี้อันนี้
โอ้โห
พอยังลูกพอยัง ไปละไปละ
ไปละโอเคโอเค ไปแล้วนะครับ
ฟินฟินเสร็จแล้วไปแล้ว
ฟินจริงแล้ว อ่ะพี่แพทปิดคลิปหน่อย <laughs> WhiteChocoCats
พบกันใหม่คลิปหน้า
<laughs> เรามาดูว่าฟินจะฟินยังไงต่อไปนะครับสวัสดีครับ